เรื่องเด็กติดเกมเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะลงเอยอย่างไร
ครับ
ในความเห็นก็คือคิดว่าเราก็เรียนรู้และทำความเข้าใจอย่างที่ว่าเกมจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิตของของเขา แล้วก็เป็นของเล่นใหม่ๆ เราก็เข้าใจทั้งเกม เข้าใจทั้งเด็กที่เล่นเกม แล้วครอบครัว อันนี้ต้องเป็นหน่วยสำคัญที่สุดต้องมายอมรับและเข้าใจว่าเกมมันจะเป็นของเล่นในครอบครัวของลูกเรา และเรากับเขาจะเล่นของเล่นชิ้นนี้กันอย่างไร แล้วก็ใช้ประโยชน์อย่างไร อันนี้อันนี้สำคัญที่สุดนี่ต้องพูดเยอะมากว่าเรายังเป็นประเทศที่เหมือนกับตามเทคโนโลยีมากกว่าจะดูเทคโนโลยีใหม่ๆ เอามาเพื่อสร้างประโยชน์ในการเรียนรู้ของเรานะคะ อย่างที่บอกเกมมีเรื่องดีๆเยอะมีหลายอย่าง พัฒนาโปรแกรมเมอร์ พัฒนาคน ไปสู่อุตสาหกรรมทำอะไรได้อีกหลายอย่าง แต่ว่าเราไม่ได้ลงทุนเรื่องนี้ หรือไม่ได้สร้างการเรียนรู้ในด้านนี้มากเพื่อให้มันกลายเป็นต้นทุน เราก็ต้อง เป็นคนแค่เล่นเกมเท่านั้นเอง
อืม
อย่างที่ว่าการที่บริษัทเกมของเราขณะนี้ไปได้ดี การที่เรามีเกมดีๆเพิ่มขึ้น การที่ครอบครัวสนใจเรื่องนี้มากขึ้น โรงเรียนขณะนี้หลายพื้นที่ทำร้านเกมอยู่ในโรงเรียนเพื่อให้มันเป็นทางเลือก
อืม
ที่ถูกลงและปลอดภัยขึ้นสำหรับเด็ก คือแทนที่จะมองเกมเป็นเรื่องเป็นเรื่องเลวร้ายอย่างเงี้ยค่ะ พอเราทำอย่างนี้เกิดขึ้นปุ๊บต่อไปเด็กก็จะเข้าใจ และการเล่นเกมมันก็เป็นเหมือนอะไรที่ธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องไปมีปัญหากับมันมากนักอะค่ะ
คุณหนุ่ยเลยครับ
ครับ เกมในต่างประเทศเนี่ย เขาเป็นอุตสาหกรรมบันเทิง รายได้ของอุตสาหกรรมเกมต่อปีสูงกว่าหนังและเพลงรวมกัน
อืม
นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยในเชิงของการพัฒนามันจะไปต่อ แล้วก็จะมีอะไรที่อลังการงานสร้างกว่านี้ออกมาอีกนะครับ ผมโน้ตไว้นิดนึงว่าเกมเนี่ยมันสมจริงขึ้นเนื่องจากอะไรรู้ไหมครับ มันเป็นความท้าทายของนักพัฒนาที่รู้สึกว่าอยากจะใส่กราฟิก ทรี ดี แอนิเมชันที่มันสมจริงสมจังมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเราดูหนังแอนิเมชันนะฮะมันเหมือนขึ้นเรื่อยๆ
หนังใช่
แต่ทีนี้พอไอ้ความเหมือนมันมาอยู่บนเกมเนี่ย มันดันเอาไอ้เรื่องเลือดสาดเรื่องอะไรต่างๆเข้ามา ต่างประเทศมีการจัดเรทชัดเจนนะครับ และผู้ปกครองก็มีความรู้ คนขายก็ขายด้วย เขาเรียกว่าจรรยาบรรณอาชีพ ถูกไหมฮะ คือไม่มี ไอ ดี นี่ซื้อไม่ได้
อืม
ถ้าเป็นเรท M เรท เอ โอ เนี่ยไม่ขายนะครับ เกมเมื่อก่อน สื่อนะะผมขอพูดอีกประเด็นนี้ก็คือว่าสื่อเวลาที่จะขยี้ ประเด็นอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ บางทีของมันเกิดแค่จุดจุดหนึ่ง แต่มันมาขยายกลายเป็นทั้งประเทศ จริงๆเราเราผมบอกว่าเรื่อง ไอ ที เรื่องเกมเนี่ยตกเป็นเป็นเป็นเป้าทางสื่อมานานแล้วนะครับ อย่าง High Five ที่บอกว่ามี ลงภาพ วิธีการเสพกัญชาบ้องกัญชาเนี่ย มันคือ High Five ของคนคนเดียวอะ แต่คนเด็กเล่น High Five กันเป็นแสนน่ะใช่ไหมครับสุดท้ายมันกลายเป็นอุ้ย High Five แย่มาก
แล้วสั่งปิดนะ
หรือ Camfrog
อืม
Camfrog เนี่ย ถ้าเข้าไปจริงๆนะครับ ขอให้ลองคลิกเข้าไปนะฮะ มันมีห้องพูดภาษาอังกฤษกัน ภาษาจีน ฝึกญี่ปุ่น ฝึกภาษาฝรั่งเศส ห้องของคนที่พิการทางหู ใช้ภาษามือคุยกัน แต่สื่อไปเน้นว่า สิบแปด บวก โอ้โห ไปกันใหญ่เลย
ตรงคุณหนุ่ยกำลังจะบอกว่าทั้งเกมทั้งอินเทอร์เน็ตทุกอย่างเนี่ยมันมีดีมีไม่ดี
ครับ
เราต้องเลือกให้เด็กเนี่ยรู้ทันในสิ่งที่
รู้ทันเทคโนโลยี ทีนี้จะรู้ทันได้เนี่ย มันก็ต้องมีสื่อ สื่อที่จะให้ความเข้าใจนะครับ กันทั้งครอบครัวนะครับ สิ่งที่ผมพยายามทำอยู่นานเนี่ยนะ อันนี้พูดไปน้ำตาจะไหลด้วยเนี่ยนะครับ <laughs> ก็คือ คือพยายามทำรายการ ไอ ที ที่นำเสนอเทคโนโลยี แล้วก็วิธีการสร้างสุขภาวะในการใช้งานมัน วิธีการใช้งาน อ่า เขาเรียกว่าเรียกของดีออกมาใช้ แต่เวลาที่จะนำเสนอเนี่ย โอ้โห มัน มันน้อยมาก มันมาดึกมาก มันสั้นมาก อยากจะยาวก็ต้องไปอยู่เคเบิล
ไม่เคย
คนก็ดูน้อยกว่า สปอนเซอร์ก็ไม่ค่อยเข้า
อืม
นี่ก็เป็นคงเป็นปัญหา แต่ว่า อ่า ผมคิดว่าวันหนึ่งอ่ะ เมื่อคณะกรรมการสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์เกิดขึ้นได้จริงอ่ะ มันก็จะมีกองทุนที่จะจ่ายเงินให้กับคนที่อยากทำสื่อดีๆ เพื่อที่จะมาล้างสื่อเสียๆให้ออกไป ทุกวันนี้มันเป็นธุรกิจมากไปอะครับ
ผมฟังแนวของคุณทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือสอนพ่อแม่ให้รู้ทันเด็กและสอนเด็ก
ครับ ให้รู้ทันเกม
ให้รู้ทันเกม
ครับ
อันนั้นจะเป็นจะเป็น keyword ของคุณ
เป็น keyword เลยครับ
คุณจารุพัสตร์นะครับฟังแล้วเนี่ย คิดว่าวันนี้คงได้แง่คิดจากจากคนเล่นเกมได้แง่คิดจากจิตแพทย์ แล้วหัวอกคุณแม่ก็ได้ระบายออกมา คิดว่า มันควรจะลงเอยอย่างไรเรื่องเรื่องเด็กติดเกมเนี่ยนะครับ
ขอ support คุณหมอกับคุณหนุ่ยก็คือทั้ง เอ่อเรื่องครอบครัวเรื่องใหญ่เรื่องหลักนะคะ ผู้ปกครองทุกท่านควรจะ คุยกับลูกเยอะๆ
อืม
ถึงแม้ว่าลูกทำผิดแต่อย่าใช้วิธีรุนแรงแล้วคุยอย่าง support คุณหนุ่ยก็คือคุยสองมุมสองมุมหมายถึงว่า คนเราเนี่ยชีวิตมันอยู่บนเส้นเส้นเดียวเนี่ยค่ะ ลูกจะข้ามไปขวาเป็นคนดีลูกจะข้ามไปซ้ายเป็นคนเลวเนี่ยต้องคุยสองมุมให้ลูกเห็น
อืม
ว่าถ้าซ้ายยกตัวอย่าง คนอื่นก็ได้ในข่าวก็ได้ดูข่าวเสร็จลูกดูข่าวอันนี้สิลูกเห็นไหมลูกเขาทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้ลูกเห็นไหมเขาทำอย่างนี้อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นลูกโตแล้วลูกตัดสินใจได้เองลูกเก่งลูกฉลาดคือให้กำลังใจเขาเพราะฉะนั้นลูกรู้ว่าลูกควรจะเลือกอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะงั้นเราก็จะคิดว่าถ้าพ่อแม่ทุกคนอย่าไปใช้ความรุนแรงแล้วห้ามเพราะเด็กเนี่ยโดยธรรมชาติเอาของแรงเข้าไปเขาจะต่อต้าน
อืม
อืม
พอต่อต้านแล้วคราวนี้ไปไกลไปไม่กลับกูไม่กลับคราวนี้สังคมเราก็แย่ลงเราใช้สังคมไทยที่เป็นจุดแข็งเนี่ยคนไทยอยู่กับ family อยู่กับคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เอาเหล่านี้ค่ะมาทำให้ให้เด็กโตขึ้นมาไม่ใช่ผลักให้เขาออกจากบ้านผลักเข้าไปอยู่ในสังคมและปัจจุบันสังคม ประเทศไทยเราเนี่ยรับสื่อโดยไม่มีการกรองพอไม่กรองอะไรเอามาเอาหมดเอาหมดเอาหมดพี่ไทยไม่มีอะไรเด่นเลยแต่เอาของชาวบ้านนี่ชอบมากเพราะฉะนั้นลูกเองเนี่ยเมื่อไปอยู่ในสังคมเนี่ยอันตรายมากกว่าถ้าอยู่ในบ้านถึงแม้ลูกจะผิดแต่อย่าใช้ความรุนแรงทำโทษลูกมันก็จะทำให้ลูก เปลี่ยนพฤติกรรมได้เวลาเปลี่ยนได้วัยเปลี่ยนได้ความคิดสำนึกได้
แล้วบทบาทของรัฐบทบาทของร้านเกมบทบาทของสังคมตรงนี้เนี่ย น่าจะมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างไหมครับ
ควรจะเลยค่ะอย่างยิ่งเลยนะคะอันดับแรกนะกระทรวงศึกษาเลยค่ะ จริงๆเนี่ยพูดมาหลายเวทีแม้กระทั่งสภาพัฒน์กระทรวงศึกษาเองเนี่ยเรื่องการเรียนการสอนบ้านเราอะวัฒนธรรมจริยธรรมอะไรเนี่ยควรต้องปรับการใหม่ตั้งแต่เด็กเลยค่ะให้ขึ้นมาเลยเนี่ย คนไทยเดี๋ยวนี้โตขึ้นมาเนี่ยไม่ค่อยมีเรื่องเหล่านี้ มันถึงเกิดให้มีปัญหาสังคมนะคะ กระทรวงวัฒนธรรมคุณหนุ่ยทำอยู่แล้วก็ขอบพระคุณที่ยังมีคนดีๆอย่างนี้นะคะ ตัว ร้านเกมเองเนี่ยควรจะ register ควบคุมเขาแล้วก็สามารถ trace track ได้อย่างที่คุณหนุ่ยว่าแล้วเรามันจะอยู่ใน loop พออยู่ใน loop เนี่ยพอมันนอกกรอบเนี่ยใครแตกแถวเนี่ยเราเราสามารถหาแกะดำตัวนั้นได้
ครับ
เมื่อหาแกะดำได้รับรองเลยเราก็แก้ปัญหาแต่แก้ปัญหาทั้งมอง bird eye view เนี่ยแล้ว you บอกว่า you จะแก้ทันทีทุกจุดที่ you เห็นดำๆมันอยู่ไม่ไม่ไม่ได้หรอกค่ะแก้ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องแล้ว วันหนึ่งมันก็จะจบไปแล้วมันก็จะดีขึ้น
เอาละครับ ครับเสียดายมีเวลาเท่านี้เองนะครับ หวังว่า คุณแม่ทุกคน คุณพ่อทุกคนคงโชคดีเหมือนคุณจารุพัสตร์นะครับ ที่ลูกในที่สุดเนี่ยเลิกเล่นเกมแล้วก็
ติดหญิง
ติดเกม <laughs>